น่ารัก หนุ่มกรรชัย เผยโมเมนต์น้องมายูถือพวงมาลัยมากราบ เรียกว่าเป็นสาวน้อยที่ฉายแววความสวยตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะ สำหรับน้องมายู ลูกสาวคนสวยของแม่เมย์ ปทิดาและสามี หนุ่มกรรชัย ที่นับวันลูกสาวยิ่งสวยเก่งเหมือนกับคุณพ่อและคุณแม่เข้าไปทุกวัน แถมเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดมีโมเมนต์ความน่ารักมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอีกแล้ว เมื่อน้องมายูถือพวงมาลัยกับพ่อหนุ่มเนื่องในวันพ่อ โดยพ่อหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า รักมายูนะลูก แฮชแท็ก นานๆถ่ายด้วยกันที สาวแล้ว แฮชแท็ก วันพ่อ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสะดุดตาความสวยของน้องมายูหนักมาก ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมาย น่ารักค่ะ คุณหนุ่มสาวน้อยมายู ลูกสาวสวยเหมือนคุณแม่เมย์เลย คุณพ่อต้องไว้หนวดบ้างแล้วนะคะ น้องมายูน่ารัก โตเป็นสาวแล้ว สำเนาถูกต้อง